ในหน่วยงานตำรวจพิเศษแห่งหนึ่ง มีนายตำรวจสองคนชื่อว่า หมวดต้น และหมวดแชมป์ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนายร้อย ทำงานร่วมกันมานับไม่ถ้วน ช่วยกันจับผู้ร้ายอย่างทุ่มเทเสมอ แม้ว่านิสัยจะแตกต่างกันอยู่บ้าง คนหนึ่งเงียบขรึม อีกคนพูดเก่งและขี้เล่น แต่ก็เป็นคู่หูที่ไว้ใจกันได้ กระทั่งวันหนึ่ง มีข่าวลือแพร่สะพัดว่า ของกลางอาหารสุนัขนำเข้าเกรดพรีเมียมจำนวนมหาศาล หายไปจากโกดังเก็บของกลางย่านชานเมือง อาหารเหล่านี้ไม่ธรรมดา มีรสแปลกใหม่ เช่น ไก่ตุ๋นกับสมุนไพรหายาก ปลาแซลมอนจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และข้าวกล้องออร์แกนิก ว่ากันว่าราคาต่อถุงแพงกว่าข้าวกล่องข้าราชการระดับสูงเสียอีก ในคืนเกิดเหตุ มีกล้องวงจรปิดเสียพอดี ระบบไฟฟ้าขัดข้อง ยามหายตัว ระบบรักษาความปลอดภัยลืมเปลี่ยนรหัส ที่สำคัญ ผู้ที่อยู่เวรในวันนั้นก็คือ หมวดแชมป์ เพื่อนรักของหมวดต้น หมวดต้นเริ่มสงสัย และแอบสืบหาข้อมูลเงียบๆจนพบเบาะแสสำคัญว่า หมวดแชมป์อาจไม่ได้ทำไปเพราะความโลภส่วนตัว แต่มีคำสั่งพิเศษจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ต้องการของกลางล็อตนี้ไปส่งให้กับผู้มีอำนาจบางกลุ่ม เหตุผลนั้นเรียบง่าย และสั้นเพียงประโยคเดียว ของพวกนั้นเขาจองไว้ หมากำลังรอ ในคืนที่แชมป์กลับมาอีกครั้งเพื่อขนอาหารที่เหลือ หมวดต้นซ่อนตัวอยู่ท้ายโกดัง เมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากัน ต้นกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย นายเคยพูดกับฉันว่า จะไม่ยอมให้หมาตัวไหนมาเหยียบศักดิ์ศรีเรา ลืมไปแล้วหรือ แชมป์ถอนหายใจ ก่อนตอบกลับเบาๆ ถ้าหมาพวกนั้นมีปลอกคอทองคำ ใครบ้างจะห้ามได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์นี้ มีเพียงรายงานว่าเกิดความผิดพลาดด้านเอกสาร และของกลางหายไปบางส่วน หมวดต้นถูกย้ายไปนั่งทำเอกสารอยู่ในห้องเล็กๆ ส่วนหมวดแชมป์ไม่มีใครพบเขาอีกเลย ข้อคิดจากเรื่องนี้ ในโลกที่หมาบางตัวได้กินข้าวคลุกปลาแซลมอน คนบางคนก็ต้องนั่งเฝ้าถุงข้าวหมาเงียบๆแล้วทำเป็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น